อัปเดตจ้าเด็กแฝดค่ะ พากันไปรับประทานโอมากาเสะด้วยกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เคยลงรูปภาพค่ะ ว่าไปนั่งหม่ำด้วยกันมาแล้วหนหนึ่งนะคะ มาวันนี้ค่ะ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ ก็ชวนกันไปหาของอร่อยๆ รับประทานด้วยกันอีกแล้วค่ะ ซึ่งน้องแชงค่ะก็เพิ่งจะมาลงนะคะ อัปเดตลงรูปภาพนะใน ไอ จี Story ของเธอค่ะ ก็เป็นภาพของน้องลิซ่าค่ะ ชู สอง นิ้วนะคะ ยืนเซลฟี่กับน้องแชงค่ะที่หน้ากระจกนะคะ ซึ่งแชงค่ะก็มีการแซวตัวเองอยู่เหมือนกันนะคะว่าตรงนี้ค่ะเป็นโซนถ่ายรูปเลยนะ และที่นี่ค่ะ แชงกับพี่จิซูนะคะ ก็เคยมาทานด้วยกันไปแล้วหนหนึ่งนะคะ แล้วก็เคยยืนเซลฟี่ตรงนี้อีกด้วยค่ะ มาคราวนี้ค่ะมากับลิซ่านะ งั้นรอบหน้านะคะ ก็อย่าลืมชวนพี่เจนนะมาด้วยนะคะ น้องแชง เด็กแฝดค่ะ คู่นี้น่ารักสดใสมากเลยนะคะ มองเผินๆเนี่ยสีผมของทั้งคู่ก็ดูคล้ายกันมากๆเลยค่ะ และก็นอกจากนั้นนะคะลิซ่าค่ะก็ยังมีการมาอัปเดตรูปภาพนะคะของเจ้าเลโก้ลงใน L Family ของเธอนะ ว่ายืนเกาะกระจกนะคะ คล้ายๆกับว่าจะคว้าอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ที่ลิซ่ากำลังถือเอาไว้อยู่ค่ะ งานนี้เนี่ยเห็นลิลลี่ทีมนะเขาก็แซวว่ามีกิจกรรมตกปลาสลิดนะคะเอ่อกันด้วยเหรอคะวันนี้แต่สงสัยค่ะก่อนที่จะไปตกปลานะแอดว่าคงจะแพ้ทางเจ้าเลโก้ขี้อ้อนซะก่อนนะคะ คงจะโดนนะคะเจ้าเลโก้ตกซะก่อนละมั้ง แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะทันสังเกตหรือเปล่าถุงเท้าของน้องลิซ่านะคราวนี้นะคะใส่สีสันนะแสบทรวงมากๆนะคะถุงเท้าคู่นี้ค่ะล่าสุดนะก็โซเอานะคะโดนเหมาหมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยใช้เวลาไม่ถึง สาม ชั่วโมงเท่านั้นนะหลังจากที่น้องลิซ่าลงรูปไปนะสินค้าค่ะก็ out of stock นะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็สมกับเป็นเจ้าแม่โซเอาจริงๆนะคะไม่ว่าจะใส่อะไรค่ะ ก็ขายดิบขายดีไปซะหมดค่ะวันนี้ค่ะก็มีความน่ารักสดใสเนาะของสองสาวนะมาเคลื่อนไหวให้เราได้เห็นกันนะคะ น้องแชงกับลิซ่าเนาะก็ไปทานอาหารด้วยกันมาค่ะ ก็แอดก็เอามาอัปเดตข่าวสารกันเนาะก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า